โลกนี้มีแค่2เพศ หลายครั้งนะครับเราเห็นมนุษย์พยายามหาข้ออ้างมากมาย เพื่อที่จะขยายกรอบ ขยายความหลากหลายให้กับเพศอื่นๆ เพศที่ 3 4 5 6 จะอะไรก็ว่ากันไป แต่ถ้าพูดกันตามจริง ในธรรมชาติบนโลกของเรา มีเพศเพียงแค่2รูปแบบเท่านั้นครับ อ่ะนั่นไงลงไปด่ากันแล้ว คลิปยังไม่ทันจบเลย ย้อนกลับไปเมื่อกว่าพันล้านปีก่อน สมัยที่โลกของเรายังมีสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว สมัยนั้นนะครับการสืบพันธุ์ของพวกเราไม่ได้มีรูปแบบที่ชัดเจนว่าเป็นเพศผู้เพศเมีย มีรูกับมีแท่งแบบสัตว์ในปัจจุบัน พวกเราในสมัยนั้นนะครับใช้ลักษณะการสืบพันธุ์แบบการแบ่งตัว หรือการแยกเงาพันร่างนั่นแหละ หรือที่จริงมันอาจจะมีมานานกว่านั้นแล้วนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยไม่รู้เลยว่าก่อนที่จักรวาลของเราจะถือกำเนิดขึ้น บนดาวเคราะห์ดวงอื่น หรือจักรวาลอื่น มันมีสิ่งมีชีวิตที่มีดุ้นกับมีรูหรือเปล่า ซึ่งการวิวัฒนาการก็ส่งเอาลักษณะเหล่านี้มาเรื่อยๆ จนในยุคที่สิ่งมีชีวิตหลายเซลล์เกิดขึ้น การสืบพันธุ์ก็เริ่มมีเทสมากขึ้นนะครับ จนกลายเป็นลักษณะของการต่อปลั๊กไฟนั่นเอง ซึ่งผมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่สงสัยมานานมากๆ ว่าบนโลกของเราเนี่ยมันจะมีเพียงแค่2เพศจริงๆเหรอ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ก็ยังมีเกสรตัวผู้ เกสรตัวเมีย คนก็มีผู้ชายผู้หญิง หมาก็มีตัวผู้ตัวเมีย ปลาดาวก็มีเพศ หรือบางตัวที่มี2เพศในตัวเดียวกัน มันก็ยังจำกัดอยู่แค่2เพศ ตัวผู้กับตัวเมียอยู่ดี แล้วเพศแบบอื่นที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีไหมถามก่อน เพศเกย์เพศกระเทย มันไม่น่าจะนับเป็นเพศนะครับ แล้วคุณผู้ชมเลยครับ คิดว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกของเรา มีกี่เพศกันแน่ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเปรียบการสืบพันธุ์ก็เหมือนกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ แน่นอนว่ามันต้องมีตัวรับตัวส่งปลั๊กไฟนั่นแหละ ถ้ามันไม่ต่อกัน ไฟมันก็จะไม่ติด ลูกมันก็จะไม่ติดนะครับ ถามว่าทำไมธรรมชาติถึงจำกัดมาแค่2เพศ นั่นเพราะการวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด พวกเราถูกส่งต่อลักษณะมาแบบนี้ เพราะมันทำให้สายพันธุ์ต่างๆเนี่ยดำรงอยู่ได้นะครับ การสืบพันธุ์ทำให้ยีนตัวผู้และตัวเมียมารวมกัน จนส่งต่อกลายเป็นวิวัฒนาการ ดังนั้นเพศ2เพศ DNA จากคน2คนจะถูกส่งต่อมายังรุ่นต่อรุ่น หากสิ่งมีชีวิตใดมีเพศรูปแบบที่ผิดเพี้ยนไปจากเดิม จะทำให้เป็นหมัน และไม่สามารถสืบทอดลักษณะเหล่านั้นได้ จะหมา แมว สัตว์ มนุษย์ ดอกไม้ ต้นไม้ พืช สิ่งมีชีวิตต่างๆที่มีหลายเซลล์ ล้วนมีเพศ2เพศด้วยกันทั้งนั้น เพราะนักวิทยาศาสตร์ยังไม่มีการค้นพบลักษณะของเพศแบบอื่น นอกเหนือจากตัวผู้หรือว่าตัวเมียไปเลย ไม่ว่าจะในฟอสซิล หรือว่าสิ่งมีชีวิตยุคไหนนะครับ แต่ แล้วลักษณะของเพศอื่นๆ ที่มนุษย์เข้าใจกัน มันคืออะไร สัตว์หรือว่าสิ่งมีชีวิต อาจมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบเพศได้ ปลานีโมสามารถเปลี่ยนเพศในตัวเองได้ จากตัวผู้เป็นตัวเมีย หรือสัตว์บางประเภทก็มี2เพศในตัวเดียวกันตั้งแต่เกิดมาแล้ว อย่างไส้เดือน หรือว่าพืชหลายชนิด สัตว์บางกลุ่มสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ เช่น แมลง กิ้งก่าบางชนิด บางชนิดนะครับเพศเมียสามารถตั้งท้องเองได้โดยที่ไม่ต้องผสมพันธุ์อย่างสัตว์ปีกหรือสัตว์เลื้อยคลานหลายชนิดที่มีรูปแบบการสืบพันธุ์แบบพาร์ทีโนเจเนซิส จากที่กล่าวมาทั้งหมดคำว่าตัวผู้ตัวเมียเป็นการอธิบายถึงเพศทางชีววิทยา ซึ่งขึ้นอยู่กับลักษณะทางกายภาพฮอร์โมนและการสืบพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตครับอย่างไรก็ตามปัจจุบันเพศได้กลายมาเป็นแนวคิดทางสังคมและวัฒนธรรมของมนุษย์มันเกี่ยวข้องกับทั้งอัตลักษณ์บทบาทและความคาดหวังซึ่งแน่นอนว่ามันแตกต่างกันไปในสังคมนะครับเปรียบให้เข้าใจก็คือ เพศตามธรรมชาติมันคือปลั๊กไฟแห่งการวิวัฒนาการ มนุษย์ที่เป็นผลลัพธ์ของการวิวัฒนาการก็จะเริ่มมีความคิดมีการตอบสนองจนกลายเป็นความเชื่อและส่งต่อกันมาจนกลายเป็นวัฒนธรรมกลายเป็นกรอบความเชื่อใหม่ๆในเรื่องของเพศนั่นเองครับ ตามธรรมชาติแล้วเนี่ยสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ทุกชนิดมีแค่ตัวผู้และตัวเมียแต่ตามที่กล่าวกันเอาไว้ก่อนหน้านี้มีสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่อาจจะเป็นกระเทยหรือเปลี่ยนเพศได้ในช่วงชีวิตของมันแม้แต่มนุษย์เองก็ยังมีบุคคลที่มีภาวะกำกวมทางเพศซึ่งลักษณะดังกล่าวนะครับเป็นลักษณะการผิดปกติของยีนหรือว่าโครโมโซมร่างกายของเราเหมือนคอมพิวเตอร์นั่นแหละครับทุกเครื่องที่ประกอบจากโรงงานก็ใช่ว่าจะ perfect สมบูรณ์ 100% ปลั๊กช็อตไฟฟ้าลัดวงจรกันบ้างซึ่งมนุษย์ที่มีความกำกวมทางเพศหรือว่าเกิดมาพร้อมกับลักษณะทางชีววิทยาที่ไม่ได้จำกัดอยู่ที่เพศผู้หรือว่าเพศเมีย พวกเขาเหล่านั้นอาจจะเป็นหมันหรือไม่สามารถมีลูกได้ทั้งหมดทั้งมวลมันก็คือธรรมชาติครับบางอย่างเราก็เข้าใจมันไม่ได้แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเข้าใจแล้วมันจะได้อะไร แต่หลายครั้งคำว่าเพศมักถูกนำไปใช้กับบทบาททางสังคมที่ผิดเพี้ยนจนเกิดการเข้าใจผิดและแน่นอนว่าความวุ่นวายและความรุนแรงจะตามมา ตอนที่เราเกิด หมอมีหน้าที่ตรวจร่างกายตามลักษณะทางชีวภาพที่เกิดมานะครับว่าเราจะเป็นตัวผู้หรือว่าตัวเมียซึ่งพวกเขาก็ไม่ผิดที่จะลงบันทึกให้เราเป็นตัวผู้หรือตัวเมียแต่กลับกันเมื่อเราโตขึ้นมาเรากลับมีความเชื่อมีมุมมองที่เปลี่ยนไปหรือพอร่างกายเราโตขึ้นมีฮอร์โมนเพศตรงข้ามมากกว่าจนนำไปสู่ความหลากหลายในสังคมของมนุษย์ บนโลกของเราเนี่ยเมื่อมีการหารือหรือว่าพูดถึงเรื่องเพศแบบจริงจังสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องแยกแยะระหว่างเพศทางชีววิทยาแล้วก็เพศทางสังคมให้ออกไม่ควรเอามารวมกันนะครับจะแนวคิดหรือวิทยาศาสตร์เพราะในสังคมมนุษย์เพศถูกแบ่งเป็นหลายประเภทเลยนอกเหนือจากเพศชายเพศหญิงตามอัตลักษณ์ทั้งหลายทั้งปวงอย่างบางคนก็ไม่อยากระบุเพศของตัวเองบางคนก็มีอัตลักษณ์ทางเพศที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาหรือบางคนจะนิยามตัวเองว่าเป็นเพศไหนก็ได้ส่วนเกย์แล้วก็ไบเซ็กชวลนับเป็นรสนิยมทางเพศนะครับไม่ใช่เพศ ถ้าจะเปรียบปลั๊กไฟอีกก็ อย่าเลยเดี๋ยวแค่นี้ก็โดนเยอะแล้วซึ่งแน่นอนครับ คำว่าเพศ เมื่อมีการเสียบปลั๊กมันก็จะเกิดการสืบพันธุ์ ลักษณะที่ผมกล่าวมาข้างต้นใช้อธิบายความรักเชิงโรแมนติกหรือว่ารสนิยมนะครับไม่ใช่อัตลักษณ์ทางเพศหรือลักษณะเพศทางชีววิทยาแต่อย่างใดดังนั้นถึงแม้ว่าเพศทางชีววิทยาของสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์จะมีแค่ตัวผู้และตัวเมีย แต่คำว่าเพศในสังคมมนุษย์มีความซับซ้อนมากกว่าและแตกต่างกันไปตามวัฒนธรรม ถามว่าคนที่เชื่อว่าบนโลกนี้มีแค่2เพศ เขาก็ไม่ได้ผิดแต่อย่างใดเพราะเขาเชื่อตามธรรมชาติตามสัญชาตญาณของมนุษย์ เขาไม่อินนะฮะส่วนคนที่เขาอยากให้เปิดกว้างในเรื่องเพศให้มันเป็นความหลากหลายในสังคม เขาก็ไม่ผิดเพราะพวกเขาเหล่านี้ต่อให้มีร่างกายหรือจิตใจที่ขัดกับธรรมชาติซึ่งนั่นหมายความว่ามนุษย์บางกลุ่มสืบพันธุ์ไม่ได้ แต่มันก็เป็นชีวิตเขานะครับไม่ต้องไปเครียดแทนเขานะที่เขาไม่ได้มีลูก you know ซึ่งพอเป็นเรื่องนี้เนี่ยมันก็เหมือนถกกันไปถกกันมาเรื่องความเชื่อวัฒนธรรมของมนุษย์มากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดตัดเรื่องมนุษยธรรมออกไปเราก็มีสิทธิ์ตั้งคำถามต่อธรรมชาติเหมือนกันว่าทำไมบนโลกถึงมีแค่2เพศล่ะ คุณผู้ชมคิดว่าไงกันบ้างลองมาคุยกันใต้คลิปหน่อยครับ ในงานวิจัยเรื่องเพศของมนุษย์เราเนี่ยก็เคยมีการวิจัยอยู่หลายครั้งเลยครับซึ่งผมก็ได้นำงานวิจัยส่วนหนึ่งของการสำรวจผลงานทางชีววิทยาต่อสุขภาพของมนุษย์ในหัวข้อเพศสำคัญหรือไม่มาสรุปให้คุณผู้ชมฟังแล้วกัน คณะกรรมการด้านความเข้าใจชีววิทยาของความแตกต่างระหว่างเพศจากสถาบันการแพทย์เวสต์แมนจากวอชิงตัน ดีซีเมื่อปี 2001 งานวิจัยชิ้นนี้ได้กล่าวว่าในทางชีววิทยาสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์แบ่งเพศออกเป็น2เพศด้วยกันได้แก่ตัวผู้และตัวเมียเนื่องจากการวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่จะเรียกกันว่าระบบ2เพศหรือแอนนิโซแกมีซึ่งผมก็ได้สรุปออกมาเป็น3ข้อด้วยกันนะครับว่าทำไมโลกของเราธรรมชาติถึงกำหนดมาแค่2เพศ ข้อที่1เพื่อความเหมาะสม ในสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์การสืบพันธุ์ตัวผู้จะมีสิ่งที่เรียกว่าอสุจิมีขนาดเล็กเคลื่อนที่ว่องไวเหมาะแก่การพุ่งไปปฏิสนธิส่วนตัวเมียก็คือไข่มีขนาดเล็กเต็มไปด้วยสารอาหารเหมาะสมต่อการพัฒนาของตัวอ่อน ลักษณะของการแบ่งแบบนี้นะครับสามารถทำให้สิ่งมีชีวิตสืบพันธุ์และความหลากหลายทางพันธุกรรมก็จะไปถูกเก็บอยู่ในยีนไม่ว่าจะรหัส DNA ต่างๆและมีข้อได้เปรียบในการอยู่รอดของเผ่าพันธุ์มากกว่าการแย่งเอาพันธุ์ร่างข้อที่2วิวัฒนาการการที่มีเพศ2เพศส่งผลให้มีความหลากหลายทางพันธุกรรมเนื่องจากลูกหลานจะได้รับลักษณะต่างๆผสมผสานกันจากทั้งพ่อแล้วก็แม่ไปจนถึงรุ่นก่อนหน้ากลับกันสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวอย่างแบคทีเรียหรือสิ่งมีชีวิตที่สืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศพวกมันจะขาดการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมทำให้ปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงได้ยากแต่ถึงกระนั้นมันก็แล้วแต่สภาพแวดล้อมเพราะก็มีสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวหลายชนิดนะครับที่สามารถอยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย ข้อที่ 3 แล้วทำไมไม่มีเพศมากกว่า2เพศ คำตอบง่ายๆเลยนะครับ เพราะมันได้ผล เพราะมัน work ในทางทฤษฎีแล้ว จากก่อนหน้าที่โลกหรือจักรวาลหรือดาวดวงอื่นอาจจะมีเพศมากกว่า2เพศ แต่บนโลกของเราตลอด 4,600 ถึง 5,000 ล้านปีมานี้ การวิวัฒนาการมุ่งเน้นสร้างประสิทธิภาพ และการมีเพียงเซลล์สืบพันธุ์เฉพาะทางเพียงแค่2เซลล์ ธรรมชาติได้คัดสรรมาแล้วว่าเป็นระบบที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ดังนั้นพอมัน work มันก็เลยยังอยู่ มันไม่หายไปไหน ส่วนการแยกเงาพันธุ์ร่าง มันก็ยังอยู่นะครับ มันไม่หายไปไหนเหมือนกัน แต่ถึงแม้ในธรรมชาติ ในชีววิทยา เพศจะมีแค่2เพศ ตัวผู้และตัวเมีย เพื่อความหลากหลายของพันธุกรรม แต่อย่างไรก็ตาม ธรรมชาติยังคงมีความหลากหลายอยู่ หนึ่งในนั้นคือความเป็นมนุษย์ของเราครับ ที่จริงหากพูดในเรื่องความปกติ คนที่เกิดมาไม่สามารถมีลูกได้ เขาก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรแต่อย่างใด เพราะพวกเราเป็นคนนิยามคำว่าปกติขึ้นมาเอง ทั้งที่ธรรมชาติอาจจะคัดสรรมาแล้ว ว่าคนคนหนึ่งควรมีลูก ควรสืบพันธุ์ต่อไปในอนาคต หรือคนกลุ่มหนึ่งไม่ควรที่จะสืบพันธุ์ต่อไป ทั้งหมดทั้งมวลมันคือธรรมชาติครับ เราไม่สามารถหาคำตอบได้ และถึงแม้เราจะรู้ เราจะได้คำตอบไป มันก็ช่วยอะไรไม่ได้อยู่ดี แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าโลกมนุษย์ของเรา ควรจะมีกี่เพศกันแน่ ถึงจะทำให้ระบบนิเวศบนดาวเคราะห์ดวงนี้ สมบูรณ์แบบที่สุด เท่าที่จักรวาลเคยสร้างขึ้นมา